สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง สปอยหนัง เก้าสิบเก้า โคตรมันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Emily the Criminal เพราะว่าโอกาสให้แก้ตัวของเธอเป็นสีเทาหม่น ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ นี่คือหนังอาชญากรรม ที่ออกจะเป็นหนังนอกกระแสสักหน่อยครับ แต่จัดได้ว่ามีความจัดจ้านในลีลาและท่วงท่า ในการนำเสนอจากที่ได้ยินเสียงชื่นชมมาจากนักวิจารณ์หลายสถาบันครับ นับตั้งแต่หนังเปิดตัวครั้งแรกที่เทศกาลหนังซันแดนปี สองพันยี่สิบสอง นี่คือ Emily the Criminal มาพร้อมกับประเด็นดราม่ากับประเด็นทางสังคมครับ ที่เหมือนจะหนักหน่วงครับ แต่กลับกระแทกกระทั้นได้แยบยลกินใจตลอดชั่วโมงเศษๆครับ Emily the Criminal เล่าเรื่องราวของเอมิลี่ครับ ที่ยังต้องแบกรับหนี้กยศที่ไม่จบไม่สิ้นครับ อีกทั้งกำลังเหนื่อยหน่ายกับการออกสัมภาษณ์งานใหม่ แต่ไม่ได้สักที เพราะมีคดีอาชญากรรมเล็กๆ น้อยๆ ติดตัวเธอมาจากในอดีต กระทั่งเธอถูกนำพาเข้าสู่วังวนของโลกนักช็อปกำมะลอ ที่ใช้บัตรเครดิตปลอมในการอำพรางซื้อของสร้างรายได้ครับ โดยที่มียูเซฟเป็นผู้ที่ฝึกสอนและผลักดันสร้างงานนี้ให้กับเธอครับ แต่ไม่นานนัก เธอกลับพบว่าตัวเองยิ่งถลำเข้าสู่วงจรอาชญากรรมแห่งนี้ลึกขึ้นเรื่อยๆ จนคิดที่จะปลีกตัวออกมาทำงานลักษณะนี้ด้วยตัวเองครับ เพื่อรับทรัพย์และกำไรแบบเต็มๆ โดยที่ความสัมพันธ์กับยูเซฟ ยิ่งแนบแน่นมากขึ้นทุกๆวัน ทำให้คิดวางแผนที่จะร่วมมือกันสร้างธุรกิจนี้ด้วยกัน เพื่อก้าวขึ้นไปอีกระดับขั้นในโลกของธุรกิจเทาหม่น ใจกลางนครลอสแองเจลิสแห่งนี้ครับ ที่มันกำลังนำทางเธอไปสู่เส้นทางอันตรายเกินจะควบคุมได้ครับ และนี่คือผลงาน ที่น่าจะเป็นงานแจ้งเกิดให้กับผู้กำกับหนุ่ม จอห์น แพตตัน ฟอร์ดครับ ที่เรื่องนี้เขารับหน้าที่ทั้งกำกับและเขียนบทหนังเอง ต้องถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่น่าพอใจดีครับ เขาที่เคยสั่งสมประสบการณ์มาจากการทำหนังสั้น แต่หนังเรื่องนี้ถือว่าทำให้เขาถูกจับตามองเป็นนักสร้างหนังรุ่นใหม่ ที่สบประมาทไม่ได้ในรอบปีอีกคนครับ และน่าจะทำให้เขามีโอกาสใหม่ๆ วิ่งเข้าหาตัวได้มากขึ้นในอนาคต เพราะชิ้นงานนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ Emily the Criminal อาจจะเป็นหนังอินดี้ไปหน่อย แต่ก็ไม่ใช่อินดี้ที่เข้าใจยากอะไรเลยครับ นี่คือหนังอาชญากรรมที่นำเสนอได้อย่างตรงไปตรงมามากๆ แทบไม่มีอะไรซับซ้อน เดินทางเส้นเรื่องที่ใช้ตัวละครหลักนำทางไปเรื่อยๆ ผ่านแนวคิดและมุมมองการใช้ชีวิตของตัวละครนั้นๆครับ ถึงโครงสร้างของบทหนังจะยังไม่ได้มีมิติลงรายละเอียดลึกขนาดนั้น แต่บทหนังก็ยังเต็มไปด้วยความคมคายไม่น้อยครับ กับการหยิบเอาไว้วิธีการเป็นอาชญากรมานำเสนอได้อย่างมีกึ่งครับ แล้วนักแสดงสาวออเบรย์ พลาซาก็คือเฉิดฉายในหนังเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับ ทั้งการแสดงของเธอที่เปลี่ยนไปด้วยประสบการณ์ กับบทบาทที่ส่งเธอเป็นอย่างดีทำให้เธอรับหน้าที่เป็นนางแบบหลักๆของเรื่อง ที่เธอสามารถรับมือได้อยู่หมัด และประคับประคองหนังทั้งเรื่องนี้เอาไว้ได้สบายๆครับ กับการแสดงที่ใช้ inner นิดๆอารมณ์หน่อยๆ ด้วยการดีไซน์ของเธอนั้น ถือว่าทำออกมาได้ชัดเจนและสื่อสารได้ดีครับ ในแง่งานโปรดักชันและงานสร้างต่างๆ Emily the Criminal อาจจะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นสะดุดอะไรขนาดนั้นครับ แต่ด้วยความที่เป็นหนังอินดี้ทุนสร้างไม่เยอะอะไร ก็ถือว่าหนังตอบโจทย์ออกมาได้คุ้มค่าครับ มุมกล้องและการดีไซน์มุมภาพกับแสงสีในเรื่องนี้ ถือว่าทำออกมาใช้ได้มีความเป็นธรรมชาติ และไม่ได้กัดกร่อนตัวหนัง แม้ว่าจะเป็นหนังทุนสร้างน้อยก็ตามครับ นับว่าเป็นหนังที่มีจังหวะการนำเสนอ ที่เข้มข้นเร้าใจในการเดินหมากต่างๆของเรื่องครับ ดังนั้นโดยภาพรวมแล้ว Emily the Criminal ถือว่าเป็นหนังอาชญากรรมฟอร์มเล็กๆ แต่รสชาติกำลังดีเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวครับ แค่ story และบทของหนังก็กินขาด สามารถขยี้ประเด็นออกมาได้จัดจ้านครับ เสริมองค์ประกอบในการเล่าเรื่อง ที่ไม่ได้ทำให้ดูกลวง การแสดงของนักแสดงนำก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเช่นกันครับ จึงไม่แปลกใจนักที่หนังจะกลายเป็นเจ้าของรางวัล บทหนังอินดี้ยอดเยี่ยม จากเวทีรางวัล Film Independent Spirit สองพันยี่สิบสาม ครับ เพราะยอมรับเลยว่างานบทหนังค่อนข้างเด่นจริงๆ ครับเรื่องนี้สำหรับหนังเรื่องนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ แปด เต็ม สิบ ครับ เพราะเป็นหนังที่ดูน่าสนใจ และมีผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรงสร้างครับ แถมเป็นหนังที่ใช้ทุนสร้างไม่เยอะ แต่ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ แล้วผู้ชมให้คะแนนกันเท่าไหร่ครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ